กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีวัยรุ่นฟันแทะกันทุกคนด้วยทุกตัวด้วยนะ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์เฉียดตายหมาดๆเลยนะทุกคน บอกเลยว่านี้ถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวเองนี่คือบอกเลยว่า ไม่รู้นะ คือผมเกือบตายเพราะไอ้รถคันนี้ครับท่านผู้ชม ทุกคนเห็นรถคันนี้ไหมครับ นี่อ่ะเดี๋ยวทุกคนไล่ดูตามไทม์ไลน์ที่ผมกำลังจะชี้แจงให้ทุกคนดูนะว่า มันสมควรแล้วเหรอ คือผมขับของผมมาดีๆ แล้วคุณกำลังจะฆ่าผม รถคันนี้นะครับ เป็นรถที่บริษัทชื่อดังนะจริงๆชื่อนี้ผมเห็นบ่อยแล้วก็เห็นทุกที่นะครับ เวลาเดินทางไปต่างจังหวัดก็จะเห็นนะ ก็คือ AMA นะ แต่นี่ผมไม่ได้โทษบริษัทกันนะครับ ทุกคน คือต้องแยกงี้ก่อน บริษัทเนี่ยเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับพวกนี้นะครับ ก็คือคนขับรถ กับการนิสัยของการขับรถของ บุคคลของคุณของพนักงานของคุณเนี่ย คือบริษัทเขาไม่ได้รับรู้นะครับ คือไอ้ที่เป็นเนี่ยคือต้องแยกกันว่าบริษัทไม่ได้เกี่ยวข้องนะ คือผมโทษไอ้คนขับรถคันนี้นะครับ เรื่องราวเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ต้องเท้าความก่อนนะครับว่าจุดสีเขียวเนี่ยคือจุดที่ผมมานะ คือเส้นที่ผมมานะครับ คือผมเนี่ยกำลังจะไปรับนักเรียน ส่วนไอ้จุดสีน้ำเงินเนี่ยคือเป็นทางที่เฮียแกขับมานะครับ แล้วมันมาเกิดเหตุยังไง เดี๋ยวเรามีคลิปให้ดูด้วยนะครับ มาเราเริ่มกันเลยนะ ตรงนี้ครับเป็นจุดที่เราได้เจอกันครั้งแรก จุดนี้นะครับเป็นจุดที่ผมกับเฮียแกเนี่ยเจอหน้ากันนะครับ ก็คือผมเห็นในกล้องนะว่าเนี่ยผมเจอกับเฮียเขาตรงนี้นะครับ แล้วผมเนี่ยคือต้องขับที่เลนขวานะครับ เพราะว่าผมลงมาจากตรงสะพานทางโค้งทางนี้นะ ผมก็คือต้องชิดขวานะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมเนี่ยก็คือจะไปเลนนี้ต่อนะครับ แล้วก็จะมีทางเบี่ยงที่อยู่ทางด้านหน้า นี่คือเส้นที่ผมจะต้องเลี้ยวอยู่แล้วนะครับ ก็คือผมเนี่ย ยังวิ่งต่อที่เลนขวาเพื่อที่จะไปเข้าทางเบี่ยงทางขวาที่อยู่ด้านหน้า แล้วเฮียแกเนี่ยอยู่ทางซ้ายนะครับ แต่ระยะทางเนี่ยคือมันก็ยังอีกไกล แล้วเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็เลี้ยวเข้ามาเลยนะครับ ตัดหน้าผมเข้ามา เห็นไหมครับว่าจากจุดแรกที่เราเจอหน้ากันนะครับ ที่เห็นหลังคาแวบๆนะฮะ แล้วก็ ถัดไปนิดเดียวนะครับ ก็คือเป็นจุดที่ด่านเก็บเงินนะครับ แค่ตรงนั้นเองนะครับ คือระยะทางเนี่ยมันก็ไม่ได้ไกลมากนะ คือเขาก็เบี่ยงเข้ามาเลยนะครับท่านผู้ชม เขาต้องการเข้าทางมอเตอร์เวย์ทางเบี่ยงเข้าทางขวา ก็คือไปทางเดียวกับผมนั่นแหละ แต่ รอกันก่อนก็ได้ครับ ไม่ต้องรีบขนาดนั้น แล้วทุกคนดูตรงนี้นะครับ เนี่ยคือผมเนี่ยสุดทางแล้วนะครับ คือผมไม่มีที่จะหลบแล้วนะ ผมอยู่ในเลนของผม แล้วเขาก็ทิ่มหน้าเข้ามาแบบนี้นะครับ เนี่ยทิ่มหน้าเบี่ยงเข้ามาแบบนี้ แล้วถ้าเกิดผมไม่ตัดสินใจหักหลบนะครับ คือผมตาย แล้วนี่ขนาดผมหักหลบแล้วนะครับเส้นสีแดงเนี่ยคือกลางหน้ารถนะครับส่วนเส้นสีขาวที่ผมขีดไว้เนี่ยคือเป็นเส้นถนนนะครับท่านผู้ชม รถนะครับทางด้านขวาเนี่ยก็คือผมนะครับที่นั่งขับอยู่ทางด้านขวาผมหลบเข้ามาจนชิดแล้วนะครับ ส่วนที่รถที่ยังอยู่ในเลนเนี่ยอยู่แค่ครึ่งคันทางด้านซ้ายแล้วเขาเบี่ยงมาแบบนี้ครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดไม่หลบผมตายจริงๆนะครับ มาครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มๆกันนะครับว่าเหตุการณ์นะครับมันน่าหวาดเสียวน่ากลัวขนาดไหนนะครับแล้วผมก็เกือบจะหมดลมหายใจไปเพราะช็อตนี้แหละครับ แล้วนี่นะครับทุกคนดูลูกศรสีเหลืองนี่ให้ดีนะครับนี่คือรถของเฮียแกนะครับ นี่คือช็อตที่เราเจอกันครั้งแรกนะครับท่านผู้ชม เฮียแกนำผมอยู่นะครับแบบนี้นะแล้วผมคิดว่าแกน่าจะเห็นนะครับแล้วผมก็เพิ่งลงสะพานมาด้วยนะครับท่านผู้ชมคือผมก็ทำความเร็วปกติไม่ได้เร่งแซงเพิ่มอะไรเลยนะครับแล้วอยู่ๆเฮียแกก็เลี้ยวเข้ามาแบบนี้ ถ้าผมไม่เบรกเละแน่นอนครับท่านผู้ชม คือผมอยากจะบอกนะครับการใช้รถใช้ถนนร่วมกันเนี่ยไม่ใช่ว่าเราดูแลแค่ชีวิตเราให้ปลอดภัยนะเราก็ต้องดูแลชีวิต คนอื่นแล้วก็ทรัพย์สินของคนอื่นด้วยนะครับ คือเป็นเราใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะครับเราใช้ประโยชน์ร่วมกัน ไม่ใช่แค่ตัวคุณนะครับก็คือตัวผมด้วยนะ ตัวทุกคนมันมีหน้าที่นะครับแล้วก็มี เหตุมีอะไรความเร่งด่วนอะผมเข้าใจแหละว่ามีกันทุกคนนะครับ แต่ว่าเราใช้รถใช้ถนนนะมันก็ต้อง คิดหน่อยไหมครับว่า มันควรหรือมันไม่ควรนะครับมีสติหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยนั่นน่ะ แล้วมันเป็นแบบนี้ครับคือท่านผู้ชมคิดดูว่ามันจะเป็นยังไงครับชีวิตคนเรามันไม่ใช่คอนเทนต์นะครับทุกคนชีวิตคนเราไม่ใช่คอนเทนต์ผมไม่จำเป็นต้องเอาชีวิตมาเสี่ยงแบบนี้นะครับกับคนแบบนี้นะผมบอกเลยว่าผมไม่อยากให้คนแบบนี้ มีที่ยืนอยู่ในสังคมด้วยซ้ำไปนะครับ คือคุณใช้รถใช้ถนนในการหากินในการทำมาอาชีพนะครับ ในการทำอาชีพต่างๆคุณใช้รถใช้ถนนคุณต้องดูแลเป็นพิเศษครับคุณมีใบประกอบวิชาชีพของคุณคุณมีใบขับขี่ที่ขับรถพวกเทรลเลอร์รถน้ำมันอย่างนี้คุณมีใบขับขี่ที่พิเศษกว่าพวกผมอะ แต่คุณใช้สติในการขับรถหรือเปล่าไม่รู้คุณสอบใบขับขี่ประเภทนั้นมาได้ยังไงผมอยากรู้จริงๆแล้วมาแบบนี้คือมันไม่ใช่นะครับคือก่อนที่เราจะเลี้ยวเนี่ย เราเปิดไฟเลี้ยวครับ แล้วเราก็ต้องดูรถทางซ้ายทางขวาให้ดีก่อนนะครับก่อนที่เราจะเลี้ยว ผมเห็นนะครับว่าเขาเปิดไฟเลี้ยวก็จริงนะครับคือเขาเปิดไฟเลี้ยวก่อนจะเลี้ยวก็จริงนะแต่ว่า ตรงที่เขาเลี้ยวมาเนี่ยคือมันเป็นเส้นทึบเส้นขาวนะครับก็คือผมเนี่ยเพิ่งลงสะพานมาแล้วตรงนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ที่ที่มันจะเลี้ยวรถนะครับแต่เขาเบี่ยงเข้ามาแบบนี้ คือมันอันตรายครับท่านผู้ชม และอีกอย่างหนึ่งทางเบี่ยงก็ยังอยู่อีกไกลพอประมาณนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสเข้านะทางตรงนั้นก็เป็นทางเบี่ยงเข้าก็จริงแต่ว่ามันเป็น2เลนนะครับคือเขาเข้าเทียบข้างผมมาก็ได้นะครับผมอยู่ขวาเขาอยู่ซ้ายเขาก็พ้นเหมือนกันไม่ใช่ไม่พ้นนะครับทุกคน คือทางอ่ะมันมาได้ครับแต่คือคุณตั้งใจที่จะเบี่ยงเข้ามาทางขวาเพื่อมาปาดหน้าผมอย่างเงี้ยคือผมก็รู้สึกไม่โอเคแหละก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับไอ้พวกแบบนี้นะครับ แชร์ได้ช่วยแชร์นะครับแล้วก็ดูไว้เป็นบทเรียนด้วยนะครับ พฤติการการขับรถแบบนี้นะครับของบริษัท AMA นะครับทะเบียนรถ 637199 นะครับเลข number รถนะครับ114 วันนี้ผมถือว่าผมโชคดีนะครับที่ผมไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมานะครับเพราะว่าเราเบรกทันเราอะไรทันนะครับอันนี้ผมถือว่าผมโชคดีนะแต่ถ้าเกิดว่าผมเบรกไม่ทันขึ้นมานี่คือใครจะรับผิดชอบครอบครัวผมล่ะครับ คือคุณต้องมีมาตรการดูแลลูกน้องของคุณนะครับแล้วก็ ดูแลเทรนการขับรถการสติอะไรของเขาต่างๆครับคือผมเชื่อว่าบริษัทคุณอ่ะมันมีมาตรฐานอยู่แล้วนะครับความปลอดภัยอะไรอย่างนี้คือก็มีอยู่แล้วบริษัทก็เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้วยนะครับก็ ฝากถึงผู้บริหารด้วยแล้วกันนะครับว่าพนักงานของคุณทำแบบนี้นะครับ มันไม่คุ้มกับชื่อเสียงที่คุณสร้างมานะครับผมเชื่อว่า บริษัทของคุณเป็นบริษัทที่ดีแต่มันมี บุคลากรเร็วๆอย่างนี้อยู่นะครับก็ ฝากจัดการด้วยแล้วกันนะครับกับเคสแบบนี้นะ ผมเชื่อว่าไม่ได้เกิดกับผมแค่คนเดียวหรอกมันมีอีกหลายคนที่เขาเกิดเหตุแล้วเขาไม่กล้ามาพูดแบบนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ของพวกเราเนี่ยปกติก็ใช้ชีวิตอยู่บนความเสี่ยงอยู่แล้วก็ขอให้ มันมีความเสี่ยงที่น้อยลงนะครับขับขี่อย่างมีสติปลอดภัยทุกคนครับเจอกันใหม่ในคลิปนะครับสวัสดีครับ